อีซูซุ ดีแม็ก รถที่ต้องมีทุกบ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทสึนะคะ วันนี้เอา ดีแม็ก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว S มาให้นะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ออกรถฟรีดาวน์ที่สำคัญนะ มีโปรช่วยผ่อนไปอีก สิบสอง เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีนะคะ ผ่อนแค่ หกพันสองร้อย หลังจากหก อ่าหลังจากนั้น หก ปีหลังนะคะ ก็จะผ่อนราคาเต็มอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะคะ มาดูรถเลย น็อตเดิมๆนะคะคันนี้นะคันหน้าก็เดิมๆค่ะ สนิมไม่เกาะเลยนะ รถคันนี้ไม่แค่ สองหมื่น เท่านั้น ได้ยินเสียงรอบรถไหม เสียงเพราะมากนะคะ ไฟใสๆ มีไฟตัดหมอกนะ แล้วก็จะเป็นแม็กกระทะแบบนี้ติดรถมานะ แต่ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวหลังไมค์มาคุยกัน นี่ข้างในไมล์น้อยมากๆนะ สองหมื่น ฟังก์ชันวิทยุนะคะ เกียร์หกสปีด เบาะผ้ารอบคัน อยากได้ของดีต้องลงทุนลูกค้าสามารถไปเปลี่ยนจอได้ใหม่นะ บอดี้รถนี่ไม่ต้องห่วงเลยไม่แค่นี้นะคะ คือใช้งานน้อยมาก กลิ่นก็ยังหอมอยู่เลย ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแปลงโฉมให้เหมือนป้ายแดงเลยนะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักทักมาโทรมาได้เลยค่ะ